แต่ว่าคนที่ลำบากไม่แพ้กันนี่ไงไฟก็มาแล้วปาร์คเจปื้มครับน็อกทางด้านของแจ็คสปาร์เกอร์ไปแล้ว
เริ่มเปิดมาแล้ว duckmanz นะไปน็อกใส่เซนจูอีกหนึ่งรอบแล้ว duckmanz นะได้ 7x มาอีกหนึ่งคนครับ อ้าวไม่ได้อยู่ในวง
อยู่นอกวงนะ
แล้วมีโมเสสด้วยนะ FW เนี่ย
เซนเยอะเหลือเกิน
เซนเยอะมากเหลือเกิน MiTH ครับ duckmanz thanawatth ปาร์คเจปื้มนะและ ezqelusia ครับเรียกได้ว่าพลาดไก่ในเกมแรกไปอย่างน่าเสียดายครับ เกมเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าก็ซุกซุนเหมือนกัน จบอันดับ 8 ไปสำหรับ FW แล้วรอดูวงตรงนี้แล้วเฮ้ย ใครมาปาร์คเจปื้มมากับโค้ดอีก 2 มาแปะตรงขอบตรงนี้ฮะ
แล้ววงอัปเดตต่อครับดูครับเฟสที่ 6 เข้ามาตรงกลางนะฮะบ้านของเอรีนาครับเกี่ยวมาอยู่นะฮะสองหลังนะบ้านยาว 1 บ้านเล็ก 1 แล้วก็บ้านของทางด้านของ Iconic X Esport 365 อยู่ได้นะครับแอมยูมาครับทางด้านซ้ายบนของวง
แล้วดูวงครับแบบนี้เนี่ยทีมที่โอกาส move ได้สวยเนี่ยเป็น MiTH กับฟูเซนนะพอไม่ต้องประทะใครแล้วฟารอสครับมาน้องใส่กวางตุ้งไปหนึ่งคนเอาแล้วฮะพูดไม่นานขาดคำ <laughs> พูดชื่อใครเนี่ยคือฝั่งนั้นร่วงหมดเลยนะไม่รู้เป็นอะไรฮะ
แม่เจิมถูกจุดซะด้วยนะคุณเบนเนี่ย
นี่ไงแต่ว่าอย่างที่บอกครับ e-sport 365 หรือว่า Iconic X e-sport 365เนี่ยต้องออกมาฮะ
และดูครับทีมที่ดูเหมือนจะได้เปรียบนะ MiTH นะ ไม่แน่เหมือนกัน
พูดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่อย่าพูดดีกว่า
เดี๋ยวโดนแฟนคลับโถมเดี๋ยวโดนโถมนะ
<laughs> ไม่พูดดีกว่า นะฮะและดูครับ เมกาลอสตรงนี้ได้ยิงฟรีๆมาไฮกาวครับโดนค้ำอยู่จาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
MiTH ครับ thanawatth อยู่ซ้ายนะฮะปาร์คเจปื้มอยู่ขวาครับยิงกดใส่ลงมาแล้วเคาะใส่อยู่หลังต้นไม้
ได้ไหมได้ไหมอู่
ต้น
thanawatth ครับสวนมาแล้วแบบนี้งานหนักเหมือนกันฮะแล้ววงเฟสนี้เนี่ยมันก็จะบีบเร็วเหลือเกินเอ็มยูมา ต้องมุดทะลุควันมาก่อนแล้วดูสามัคคีชุมนุมเหลือเกินฟูเซนก็ยิงมิดก็ยิงฮะแต่ว่าใครจะได้ครับแล้วดูปาร์คแจปื้มครับคนที่เรียกได้ว่า
โอ้โห
on fire มากๆคู่กับ ezqelusia เป็นแฮกเกอร์2คนฮะ3 kill ไปแล้วครับเป็น6 kill ของ MiTH ครับแล้วดู smoke ดงใหญ่ๆแล้วเปิดตัวมานิดๆเห็นลำไรลำไรฮะโอ้โหเลยนะว่า
ถ้าผมเป็นทางด้านของแอมยูมานี่ผมก็
ปล่อย hand ละปล่อยมือเลยเอาไปเลยเพื่อน
<laughs> ใช่ นี่ไง
thanawatth ไปหนึ่งฮะแล้วเจสปาร์เกอร์ steal kill ไปเหลือแค่คนเดียวคือเมกาลอสครับจะโดน steal kill อีกหรือเปล่าแต่ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดเป็นของฟูเซนนะ
อุ้ยแล้วดูครับ smoke กำลังจะหมดหรือเปล่าครับเมกาลอส ปูไปเรื่อยๆนะตรงนี้ปูพรมไปเลยฮะ แต่ว่าปาเจปื้มครับล็อกอยู่เหมือนกันค่อยๆปูไปโอ้โหเจสปาร์เกอร์
อุ้ยแต่ว่าฟูเซน
ขึ้นสูงไม่ได้ครับดูครับแล้วโดนยิงฟรีมาจากปาร์คเจปื้มเรียบร้อยเม็ดเดียว
นี่ไง
headshot ไปครับและเรียบร้อย กวางตุ้งโดนซ้ำไปเลย
โอ้จะลงไปเก็บ kill ข้างล่างครับแต่กลายเป็นว่าลงต่ำไปเหลือเจสปาร์เกอร์คนเดียวเจสปาร์เกอร์ต้องเกี่ยวเมกาลอสให้ได้แล้วปาร์คเจเปิมเคาะมาแล้วตรงนี้โล่งๆขาดอยู่3นัดครับแต่ว่า drop ลงไปก่อนแล้วเอาโดนเคาะมาจากทางด้านฟูเซนอีกเหมือนกันเมกาลอสบอกว่าโอ้โหเรียกว่าชีวิต ลำบากเหลือเกินฮะ
อุ้ยแต่ว่าคนที่ลำบากไม่แพ้กันนี่ไงไฟก็มาแล้วปาร์คเจปื้มครับน็อกทางด้านของแจ็คสปาร์เกอร์ไปแล้วซ้ำโดย thanawatth ทีเฮดครับเหมือนจะลงไปดักเขานะแต่ว่าด้านหลังเข้ามาแล้วหลุดเข้ามาได้ครับเมกาลอสตรงนี้เนินต่ำ
เอาละฮะฟูเซนครับเอ้ย
อุ้ยระเบิ ดย้อยไปโอ้โหไม่ถึงนะตรงนี้เลยไป
ชีวิต แล้วดูฮะ smoke หมดแล้ว แต่ว่าน่าจะอยู่ได้นะ ตรงนี้น่าจะอยู่ได้พักใหญ่ๆเลยครับสำหรับเมกาลอสครับ ในวง phase ที่ 7 แต่ว่าวงก็ใกล้จะอัปเดตแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ อีกประมาณไม่ถึง 5 วินาทีครับ วงกำลังจะอัปเดตต่อในเฟสที่ 8 ต่อเนื่องกันไป แล้วมันน่าจะออกจากบ้านแล้วอุ้ยแต่มันยังดีดกลับไปครับพี่เบนนะ ดูว่าเกี่ยวบ้านของทางด้านของเอียน่าไว้หนึ่งหลังนะเป็นบ้านยาว
โอ้โห
โอ
ใช่ครั้บเมกาลอสเนี่ยขยับนิดเดียวนะแต่เหลือคนเดียวครับน่าจะต้องเป็นตัวแปรครับ8นะฮะในเฟสที่ 8 ตรงนี้ 14 alive ครับ 14 ชีวิตครับกับ 5 ทีมครับ
เอาละครับล็อกซิก บอโบสจะเดินขึ้นไปเห็นนูรินหรือเปล่าอุ้ยแต่ว่าถ้าขึ้นไปนิดนึงเนี่ยเห็นแน่นอนนะเดเทดครับ
เนี่ย ใช่ครับคือเดทเทรดตอนนี้เนี่ยก็งานลำบากเหมือนกันครับอยู่ที่ฟูลเซนเลยฮะว่าจะฉกทางไหนครับ
แล้วเหมือนมีคนนะครับดับเครื่องมาจอด เนินตรงนี้ครับเอรีนาครับ 7x นะฮะ2 คิวครับแล้วตัวหูระเบิดมาจากป๊าบเจปื้มครับยังไม่น็อกครับตรงนี้ปาไฟสวนไปแล้วหูอยู่ไม่ได้ครับตรงนี้
โอ้ย โอ้หนักหน่วงเหมือนกันครับตรงนี้ครับอีอารีนาและ duckmanz มาตรงนี้เรียบร้อยไปเลยครับ1ชุดครับเซนจูดาวไปแล้วแจกของสำรวจไปอีก1ลูกฮะ
แม่ยิงเช็คไปนะฮะแล้ววัดอยู่เรียบร้อย headshot ไปเมื่อกี้นะฮะ68
โอ้ย
damage ต้องถอยกลับไปหลบ แต่ว่าด้านบนยังไงหลังคาฟาร้อยก็โดนยิงเจ็บเหมือนกันเอาเลยครับพอรู้ครับเจ็บหนักเจ็บหนัก MiTH จะเข้าเลยหรือเปล่าเนี่ยปาไฟเผาไปก่อนหลังรถมาแล้วโดนยิงสวนมาครับยังไม่เข้าครับ MiTH
reset เซนจูมาได้ครับแต่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยถือว่าไม่สวยเท่าไหร่ครับสำหรับเอรีนาครับมีโอกาสโดนฉกหลายทางเหมือนกันฟูเซนเริ่มขยับแล้วครับตรงเดเทดครับยังอยู่กับที่ครับเดเทดเนี่ยมีโอกาสไม่น้อยเหมือนกันนะถ้าเรียกได้ว่าฟูเซนเนี่ยไม่เลือกที่จะโจมตีพวกเขาครับ
แล้วดูครับ MiTH เหมือนมีการแย่งเล่น 2-2 ครับค้ำด้านบน 2 นะลงมารับด้าน2นะแต่ผมว่าเดเทดอ่ะจะเป็นทีมที่สบายนะ
ใช่
ถ้าสมมุติแบบว่าฟูเซนแกอ้อมล่างมาตีเมกาลอสก่อน
ถูกต้องครับก็คือตอนแรกเนี่ยที่เรามองว่าเดเทเสียเปรียบเนี่ยเพราะว่าฟูเซนอยู่หลังเขาเลยแต่ว่าตอนนี้ฟูเซนไม่เลือกที่จะเดินขึ้นครับเลือกที่จะเดินออกซ้ายแทนครับ
ใช่ เนี่ย ขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่าโดน MiTH กดอยู่เหมือนกัน เนี่ยต้อง
แล้ววง
รอ ใช่ครับรอดูวงนะฮะ
กำลังจะหมดแล้วครับตรงนี้ฮะและตรง้กลางเนี่ย
โอ
อีอารีนากับ MiTH เนี่ยสูสีกันเลยครับ
ตัว duckmanz ครับคู่หูกับทางด้านของ ezqelusia ดันนาแฟตก็ส่งมา thanawatth ขึ้นมาช่วยครับตอนนี้เหมือนจะกลับมา regroup กันแล้วครับ MiTH ครับพอวง phase สุดท้ายบีบมาอย่างนี้แล้วเปิดฉากกินขึ้นมาซิสซี่ยังไงด้านหลังก็จะมาครับ เดเทดและเรียบร้อยครับเมกาลอสครับโดนวงกินไปตอนนี้ top 4เข้ามาแล้วครับ 4-4-3-2 ครับ
แล้วเริ่มเปิดมาแล้ว duckmanz นะไปน้องใส่เซนจูอีกหนึ่งรอบแล้ว duckmanz นะได้ 7x ไปอีกหนึ่งคนครับเหลือ2คนนะฟารอส ไดสกูลูเซียซ้ำเซนจูไปก่อนครับยังไงฮะเอียรีนาครับเหมือนน่าจะลำบากแล้วครับปาร์คเจปื้มครับปิดคิว 7x ไปครับและนูรินครับมายิงใส่บอลโบสเอาแล้วฮะเดเทดครับเริ่มขยับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแล้วปูเซนเหลือคนเดียวและนูรินพยายามจะแจม
อุ้ย
damage ไปเลยแล้วเป็นสุดท้ายเป็นแฟตครับที่ปิดคิวล็อกซิกไปฟูเซนจบอันดับ4แล้วปาร์คแจปื้มพยายามจะกดใส่ทางฝั่งเดเทดเหมือนกันแล้ว duckmanz ไอ้น้องใส่ซิซี่เลยเหลือฟาวลอนแค่คนเดียวครับ
เอาแล้วแล้วปิดงานไปเลยครับปู่ชิวเก็บฟาล้อคนสุดท้ายไปตอนนี้เหลือ2ทีมครับเอน่าจบอันดับ3 2-4 มาแล้วปาร์คแจเปิมเรียบร้อย
โอ้ย
MiTH ครับปิดไก่ตัวที่3ของวันนี้ไปได้นะฮะ